สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะพาทุกคนนะคะ ไปท่องทริป one day trip นะคะ ไปกันเลย เย้
ตอนนี้เรากำลังรอ MRT นะคะทุกคน
ตอนนี้นะ
ตอนนี้
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีสามย่าน MRT ทางออกหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะพาไปทัวร์ที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ
ไปไปกัน
บริษัทอุตริอะไรวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่พี่ไอเซล
เราก็อยู่ที่จิมทอมสันแล้วครับทุกคน
จริงๆ แล้วที่พวกคุณกำลังชมอยู่นี่คือบริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยในเครือของคุณจิมทอมสันไม่ใช่ House Museum ของคุณจิมทอมสันที่เรากำลังจะไปนะครับ จึงทำให้เรามาผิดที่นี่แหละครับ เนื่องจากพวกเราเข้าใจผิดเรื่อง location ของสถานที่ และที่เห็นนี่คือภาพประกอบภายในของอุตสาหกรรมไหมไทยครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนะคะ เดินทางมาด้วย BTS นะคะ ลงที่สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ แล้วก็เดินเข้ามาเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองก็จะถึงบ้านจิมทอมสันแล้วนะคะ สโลแกนการท่องเที่ยวของพวกเรานะคะก็คือ จิบบรรยากาศย้อนยุคบุกสถานที่คลาสสิกสไตล์บูติค
ที่บ้านจิมทอมสันนะคะ เราจะนำเสนอบ้านทรงไทยนะคะ ที่ออกแบบโดยชาวฝรั่งก็จะมีการตกแต่งแบบตะวันตก ผสมผสานแบบไทยนะคะ แล้วก็ของสะสมพวกนี้ก็จะเป็นของเก่า มีของไทยของพม่ามีหมดเลยนะคะ แล้วก็กฎในบ้านเนี่ยห้ามถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ห้ามจับต้องของด้วย เพราะว่าด้านในเนี่ยเป็นของแท้เดี๋ยวเชิญเลยค่ะใช่ค่ะ
편히 서툰 것도 잘못인가요? 나 차가운 도시에 따뜻한 여잔데
ตอนนี้เราก็
เราก็ออกจากบ้านทอมจิมสัน
เที่ยว จิมทอมสันตอนนี้เราก็จะไปพิพิธภัณฑ์กันต่อนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อหอศิลป์วัฒนธรรม
ออกมาจาก
บ้านทีม
บ้านของคุณคิมเอ่อ
ทีมทอมสัน
คิมทอมสันครับผมได้เดินอาหารออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาถึงกันที่นี่เลยนะครับ แล้วก็
อยู่ข้าง
ตามที่เอาละครับผม
ไปดูที่
ไป
ตอนนี้เราอยู่ในหอศิลปะวัฒนธรรมนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ภายในก็จะมีจัดรูปภาพนิทรรศการ แล้วก็มีงานศิลปะต่างๆค่ะ
ตอนนี้ครับเราก็จบจากหอศิลป์เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินต่อครับ
그냥 좋아한단 말도 안 되는.
อ๋อเดี๋ยวจะไปพระบรมราชวัง เอาละครับตอนนี้ครับนั่ง MRT มาที่สนามชัยครับ
ตอนนี้เราเดินเลียบริมกำแพงพระบรมมหาราชวังนะคะ
โอ้โห
แล้วก็
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเราจะเดินกินลมชมวิวกันแบบนี้
솔직하게 나 말하고 싶어
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่กระทรวงกลาโหมของประเทศไทยนะครับผม ข้างหลังผมก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังนะครับผม
ก็จุดแข็งนะคะ ก็คือบรรยากาศดีค่ะ ผู้คนน่ารักผู้คนเป็นกันเองหมดเลย แล้วก็ที่ถ่ายรูปสวยมาก ส่วนจุดอ่อนนะคะ ก็คือเสียค่าเดินทางค่อนข้างเยอะหน่อยจะเดินทางหลายเที่ยวหน่อย
โอกาสก็มีให้ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูง แล้วก็ได้เปิดโลกกว้างในที่ต่างๆ ที่เราไม่เคยไป อุปสรรคก็คือรถติดคนเบียดอึดอัด
ทริปของพวกเราก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับทริปนี้ค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย
せーのでもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっと。
大家好ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
ขอฟิลเตอร์เลยค่ะ โอ้โห
เนอสุดมาก
กำลังเดินลงเดินลงเรื่อยๆครับ เดินลงพูดวนทำไมนะ
มึงอะมีดีแค่หน้าตาจริงๆไอ้ตังกูพูดเลย
แรงมาก
อ้าวแล้วพูดอะไรวะ
เอาจะพูดว่าอะไร
มันจะหายวายทำไมอะ
พวกเรามีสโลแกนการท่องเที่ยวว่า
โลกโลก
มาฐาน
อะไรวะ
คัดคัดคัด.